เนี่ยอย่างใครอยากเป็นเศรษฐี อุอากาสะคาถาสี่ตัวนี้ มีที่มาคือ อุทานรักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นซะ หาเลี้ยงไว้ตอนนี้ถึงแก่มาแล้วก็มีเงินเก็บมีเงินใช้ อุทานรักขสัมปทา รักษาไว้ให้ดีอารักขสัมปทาข้อที่สองรักษาไม่ได้ไปเล่นการพนันไม่ได้ไปกิน ไม่ได้ไปเล่นนั่นโน่นนั่นนี่ที่ทางฉิบหายเนี่ยการพนันทั้งหลายเว้น แม้แต่หุ้นก็เลิกอย่างเงี้ย กะมาจากคำว่ากัลยาณมิตรตาคบคนดีเป็นมิตรแก่มาอย่างนี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับธรรมะ มีธรรมะเป็นคู่มิตรเป็นธรรมะเตือนจิตอยู่ทุกวันเราจะมีความสุข สะมาจากคำว่าสมชีวิตาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบหรือปฏิบัติในทางที่ชอบไม่เป็นนักเลงกลางพนันไม่เล่น นักเลงผู้หญิงไม่นักเลงเที่ยวกลางคืนไม่เป็นนักเลงสุราไม่นักเลง ประพฤติผิดพานอย่างนี้ไม่ใช่ ประกอบยิ่งแก่มาเก็บสะสมทุนบุญกุศลไปอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา ทำปัจจุบันนี่ไง ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเดินตามหลักของพระพุทธศาสนาที่เป็นระเบียบระบบชี้แนวทางการสอนเนี่ย จะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยเดินไปได้สะดวกราบรื่นไม่มีอุปสรรค คนเว้นจากการฆ่าเว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการกล่าวเท็จเว้นจากการดื่มกินสุราเมรัย เครื่องดองของเมาเนี่ยถ้าเว้นสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตจะราบรื่น